ว้าว มีคน PVP กันรอเรือนดีกว่าเอ้ยจบแล้วจบแล้วจบแล้วอย่างนี้ต้องจัดนี่ โป๊กเป้ง ปังปูปาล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 าตุ๊บตับ อุ้ยเหี้ยมันแปลงร่าง เหี้ยมันแปลงร่างแล้วนี่หว่า พี่ใจเย็นพี่ผมขอโทษพี่อุ้ยคนเพชรไปไกลกูอย่ามาใกล้กู จุกครับจุกแบบดิจิตอลรู้ว่าดิจิตอลจุกจุกปัก skill ไม่มีเอาตายอย่าพี่ใจเย็นพี่ผมขอโทษตายมึงตายเฮ้ยมันหลบได้ไงล่ะเฮ้ย skill กูออกจะตึงขนาดนี้ มึงโดนกูแท้ วันนี้มึงต้องดังมันต้องดังโอ้โต มาดิเฮียหลอดแปลงร่างเต็มแล้วมึงมาเอาเฮียกดไม่ติด แปลงร่างก่อนแปลงร่างแปลงร่างไปดูดิเฮียขอแปลงร่างก่อนแป๊บนึง เฮ้ย เออมึงมาทีนี้มึงมา มึงเข้ามาอยู่ไหนหาไม่เจอมองไม่เห็นอยู่ไหนวะ เรียบร้อยโดนไม่โดนวะเอาดีไม่ผลเพชรแม่ง ผลเพชรแม่งตึงว่ะไอ้เหี้ยเอาเมื่อกี้มึงฝั่งมาลีนไม่ใช่เหรอมึงไปเปลี่ยนเป็นโจรสลัดเอาใจเย็นนะเอาโอ้ยโอ้ยก็สองตัวสองตัวพี่ผมขอโทษครับพี่ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ ขอโทษครับพี่ ตายแตกหนึ่งสวยสวยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะนู่นนู่นนู่นมาดิโอ้ยใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นน้องใจเย็นเมื่อกี้มึงยังเพื่อนกูอยู่เลยไอ้เหี้ยมึงเปลี่ยนฝั่งไปกัน มึงเปลี่ยนฝั่งไปเกินไอ้ทิศมึงใจเย็นๆได้ปะล่ะโอ้โหแม่งมาเยอะด้วยนะทีนี้เอาดิ อะไรผลฟีนิกซ์เหรอ โอ้ยเฮ้ยมึงมาได้ไงมึงมาได้ไง ตายมึงตายเอาดิ อย่าบอกว่ามึงจะหิวเลือดอ่ะมึงหิวไม่ได้หรอกน้องติดสถานะอยู่ เอาหนีหนีหนีเหรอโอ้โหกด skill ผิดกูคิดว่ากดกีตาร์โอ้หาปุ่มไม่เจอ อ๋อ โอ้โหไปนู่นตาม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 ปุ๊บ ไม่มาเอาเฮ้ยมันมาอีกเลยตัวนั้นมันมาอีกแล้วโอ้อีกแค่สามตัวเลยเหรอสามตัวเลยโอ้โหตายกูตายแน่ๆเหี้ยมาลีนตัวเดียวกูคนเดียวมึงมาสามคนกูตายแน่ๆกูดูทรงแล้วเดี๋ยววันนี้กูไม่รอดแน่ๆเลยเนี่ย ใจเย็นดิเฮ้ยโอ้โหโตโตโตบาตาตาโอ้ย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 แตกหนึ่งสวย เหลืออีกหนึ่ง ไม่ตายไม่ตาย กูยังไม่ตาย แตกสอง มาดิ มาดิมาดิสองเหรอมาดิแตกสามเอาดิครับโคตรตึงเลยครับตบมือดิครับทุกคนตบมือให้พี่เดี๋ยวนี้เลยไอ้เหี้ยคนเหี้ยอะไรวะตึงขนาดนี้ โอ้3-1เอาไม่ลงโอ้โห กดเลยจอยโนหนึ่ง BigBear Gaming